ร้อนไหมลูก ร้อนไหมครับ
แดดร่มแล้ว
ร้อนนะมันร้อนนะ ร้อนจังเลยร้อนจังเลย อาชิบ ร้อนไหมลูกเว้ยหน้าแดงเลย
ว้าย
เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำกันนะ อาชิบชิบอาชิบอาชิบร้อนไหมครับ ร้อนไหมครับ
กวีจะไปไหนลูก
สระน้ำสวยไหมลูก
ฮะโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงป๊าป๊าโอเคแดดโอเค โอ้ยหลับตาลูกหลับตาแป๊บนึงโอ้เก่งเก่งอ้าวตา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 วิ่งเร็วป๊าป๊าวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วแดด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  แดดกับแดด โอ้อันนี้เป็นวิวนะคะกำลังเดินเราจะไปสระน้ำเราเอง ได้ยินเสียงน้ำไหมลูกได้ยินไหม เฮ้ พาน้องกวี มาเดินเล่นเฉยๆโอ้กวีสนใจแต่รถอ่ะ มองแต่รถเหรอลูก
ลูก ชอบรถเหรอลูก
หืม กวีดูรถเหรอลูก โอ้ยมีสวนสนุกด้วย
ได้ไหม
เล่นไหมลูก
สวนสนุกไหม สวนสนุกไหม
เดี๋ยวให้กวีน้อยโตอีกนิดนะลูกนะ หนูโตอีกนิดนึงก่อนลูก เข้าไปแล้ว
โอ้เข้ามาในนี้เย็นหน่อย
เย็นเหรอ
เย็นนิดนึง เย็นกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
เหรอ เดี๋ยวอีกหน่อยหนูโตหนูค่อยมาเองนะลูกนะ
ถอดรองเท้าลูก ชิบ
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะ ไอ้หนูจะมาอะไรลูกหนูจะมาฟิตเนสเหรอลูก หืม เดี๋ยวอีกหน่อยป๊าป๊าจะพาหนูมาฟิตเนสด้วยนะ โอเคไหมครับ เฮ้
ระวังลื่นนะ ระวังลื่นนะ
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวให้หนูได้อีกสัก2 เดือนเดี๋ยว ป๊าป๊าพามาไหว้นะลูก
โอ้
อืม ให้หนูอีก2 เดือนเดี๋ยวป๊าป๊าพามาไหว้ นู่นถ้าไปวางใส่สระเด็กนั่นแหละมา
เออ
ถ้าจะไปหย่อนนะ
ไปหย่อนดีกว่าไม่ไปไปไปซันเดี๋ยวดีกว่าเนาะเอาหมวกออกก่อนนะลูก
อย่าเพิ่งใส่แว่นเลยใส่ไว้ก่อน
เออ
<laughs> ใช่เห็นไหม ใช่ครับกวีน้อยจะมาเล่นน้ำ วันนี้เพิ่งพากวีน้อยออกมาจากห้อง <laughs> นั่นไงเห็นไหมลูกเปียกนะคะป๊าป๊าตรงนี้ป๊าป๊านั่งน้ำเปียกนะขยับอีกนิดนึง
ถอดหมวกนะ
ที่นี่ฝนตกไหม ตอนนี้ยังไม่ตกค่ะแต่ว่าตกทุกวันเลยแถวรามคำแหง แต่ตอนนี้ก็เริ่มมืดๆมาแล้วค่ะ
ว่ายน้ำไหมลูก ว่ายน้ำไหม
กวีครับ
ดูหมอมีลูก ดูแม่แม่หน่อยดูแม่แม่
ดูแม่แม่หน่อยเลยลูก
ยืนแม่แม่ละ
กวีครับลูกโอ้ยระวังเท้านะ ยังไงลูกโดนพื้น จักกะดีไหมลูก <laughs> จักกะดีหรือเปล่า มีคุณพี่คุณน้าเข้ามาทักหนูแล้วนะ
นี่
ยังไงลูก เล่นน้ำกับป๊าป๊าเหรอลูกว้าย ระวังนะมันเย็นนะว้ายว้ายว้าย
ให้ก้นเปียกได้ไหมแบบนี้
ไม่ได้ ห้ามเปียกเพราะน้องอาบน้ำแล้ว
อยากให้นั่งตรงนั้นหย่อนขาลง
ไม่ได้นั่งตักป๊าป๊าก็พอ ให้น้องนั่งตักป๊าป๊าก็พอ
เห็นไหม นี่ขาป๊าป๊าดูขาป๊าป๊า
คุณน้าบอกว่าน้องกวีเก่งจังเลยไม่ร้องเลย ครับผม กวีอยากออกข้างนอกมากตอนนี้ก็เลยไม่ร้องครับ เริ่มอยากจะตามป๊าป๊าแม่แม่ออกมาข้างนอกละ <laughs> น้อง
ชอบน้ำมากเลย ชอบน้ำมากเลย เป็นกับป๊าป๊ามาสิ
ชอบอาบน้ำแต่ว่าตอนที่แม่แม่ท้องเนี่ยแบบไม่ให้แม่แม่อาบน้ำเลยนะ <laughs> ไม่ยอมให้แม่แม่อาบน้ำเลย แต่พอออกมาแล้วตัวเองชอบเองเหรอน้อง น้องกวี นึกว่าจะกลัวน้ำซะอีกไม่กลัวเลยโหแต่หน้านิ่งมากเลยลูก <laughs> สนุกหรือเปล่าเนี่ยลูกหน้านิ่งมาก
สนุกไหมลูกฮะสนุกไหม สนุกกับพ่อคนเดียวอีกแล้วเหรอ
อืม
สนุกกับป๊าป๊าคนเดียวแล้วเหรอ
นะ ป๊าป๊าสนุกอยู่คนเดียวหรือเปล่า น้องงงเหรอลูก
นี่นี่นี่
เอ๊ะอย่างนี้บรรยากาศอันนี้สระเด็ก สระน้ำที่คอนโดเราเอง ยาวไปก็จะเป็นสระของผู้ใหญ่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ไงฝนกำลังจะตกแล้วมืดมาแล้ว
ว่ายน้ำไหมลูก อันนี้ขอกล้องแบบนี้ตั้งนี้นะ
หืม
ขอวิดีโอแบบนี้ตั้งนี้นะ
โอ้
อ่า
<laughs> อ่า
อาจารย์สวัสดีครับ กวีน้อยสวัสดีครับผม
โอ้เอาเต็มหน้าจอเลยลูกแก้มยุ้ย
กวีน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
กวีน้อยหน้านิ่งมากเลยวันนี้ น้องหน้านิ่งมากเลยลูก
อ๋อ
น้องนิ่งไปนะแม่
กวีน้อยสวัสดีครับ
เออ
เห็นตัวเองก็เหรอฮะ
เริ่มเห็นตัวเองแล้ว
เห็นตัวเองก็เหรอลูก เห็นตัวเองก็เหรอ ใครล่ะเนี่ย ใครล่ะเนี่ย
ป๊าป๊าถือ เดี๋ยวจะ ตั้งกล้องตัวเองให้
เอ้ย อึดชิดไม่ตั้งกล้องตัวเองนะลูก
เนาะ
เดี๋ยวกล้องหมามีค่อยทำให้หน่อย ตั้งกล้องหมามีนะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยเออ
ไง
โอเค อันนี้ของกล้องหมามีจะเอา ไม่ชอบน้ำเหรอลูก หรือว่ายังตกใจอะไรอยู่ไหม
ไม่ตกใจแล้ว ชอบ หน้านิ่งขนาดนี้เป็นไรแล้ว
เดี๋ยวกล้องเธอไม่ชัดต้องเอาไว้ข้างในนะ มืด
ฮะ
มันมืดทำยังไงให้สว่าง เออได้ละ
ได้ไหม
ได้ละได้นิดนึง
โอเค
สว่างนิดนึง จีจะดีจะดียิ้มมาตาวันฉันว้าย พี่กวีสวัสดีครับ เอ็นดูพี่กวีน้อยด้วยนะครับ
เล่นน้ำกับพี่กวีเลย
เอ็นดูพี่กวีน้อยด้วยนะครับ เอ็นดูพี่กวีน้อยด้วยนะครับผม
โหเกินไปเลยนะ
เอ็นดูพี่กวีน้อยด้วยนะครับนี่นี่นี่
ห้ามเปียกนะลูกชอบขาหย่อนลงน้ำชอบ
นี่ไงขาหนูก็โดนน้ำแล้วนี่เห็นปะนี่ไง ขาโดนน้ำแล้ว สวัสดีครับยังเหรอ สวัสดีครับพี่ๆหรือยัง สวัสดีครับพี่ๆหรือยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม จะดิดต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 ิด เล่นแล้วเล่นแล้วเด็กเล่นแล้ว สวัสดีครับจับ จับจับจับ
กวีน้อยมาสระน้ำครั้งแรก
ว้า อาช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 า
ชอบนะน่ะ
ดิ้นละดิ้นละดิ้นละ
น้องชอบเหรอครับ น้องชอบใช่ไหม นะลูก น้องชอบใช่ไหมลูก อ่ะน้องชอบ ชอบไปยิ้มให้แม่แม่หน่อยสิยิ้มให้แม่แม่หน่อย ยิ้มหน่อยลูก
ยิ้มให้กล้องหน่อยลูกยิ้มให้กล้องหน่อยลูก ยิ้มให้ช่องเราหน่อยเร็วลูก พี่มาดูสองคนขอบคุณมากนะครับ <laughs> พี่กวีขอบคุณมากนะครับ มีพี่มาดูด้วยสองคนขอบคุณมากนะครับ พี่กวีขอบคุณครับผม
เรียกว่าน้องโตไว น้องโตไวแต่น้องกินเก่งมากน้องเลยโตไว <laughs> แต่น้องไม่อ้วนนะบอกไปสิลูกน้องไม่อ้วนนะ
ฝนจะตกไหมเนี่ย ฝนจะตกไหมเนี่ยฝนจะตกไหม
ใช่มันฝนกำลังจะมาแล้ว
ขอบคุณนะครับที่มาดูสามคน
แต่ห้ามแช่น้ำนานนะลูกอ่ะเดี๋ยวหนูไม่สบาย
อะไรลูก ขอบคุณมากนะครับพี่กวีขอบคุณยังลูก
เดี๋ยวดูดู
พี่กวีขอบคุณครับยัง
อาจารย์ ดูดูดู ดูดูนี้เท้ายังจิกเลย <laughs> วางน้ำเต็มสลูกโอ้ป๊าป๊าน้ำเย็นนะเนี่ย
พี่กวีขอบคุณยังลูกให้เดินแต่เท้านิดหน่อย
เดี๋ยวหนู5 เดือนเดี๋ยวแม่แม่พามาลอยเอามาลอยคอเลยลูกเอามาลอยคอเลย
พี่กวีขอบคุณมากครับ พี่กวีขอบคุณยังลูก
อืม
วายง่วงแล้วอ่ะ
<laughs> หาวโชว์เหรอลูก
ฮะง่วงแล้วเหรอลูก
ไม่หนุกเหรอลูกอืม
ไม่หนุกเหรอครับ นี่ไงขาป๊าป๊าเห็นขาป๊าป๊าไหม นี่ไงทำมันป๊าป๊าแล้ว ทำมันป๊าป๊าแล้ว นี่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 
อืมเอ็นดู
มาดูแต่กล้องมาดูแต่กล้องเหรอเนี่ย
เอ็นดู
มาดูแต่กล้องเหรอเนี่ย ชี้ ชี้ ตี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  ตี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  ตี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 
อุ้ยยุงยุงก็มีด้วยยุงเออยุงเมื่อกี้กัดแม่เลย
เหรอ
ยุงกัดแม่แม่ลูก อ๋อไอ้
ชอบไหมลูก ชอบไหมเดี๋ยววันหลังป๊าป๊าพามาอีกถ้าฝนไม่ตกป๊าป๊าพามาอยู่
ป๊าป๊าเปียกหมดแล้วนี่เปียกหมดเลยเต็มเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ป๊าป๊า
ป๊าฉี่แตก <laughs> ป๊าป๊าเปียกหมดแล้วอ่ะ อ๋อมันฝนจะตกเลยเหรือลูก อ้า บรรยากาศเหรอลูกฮะ ชื่อ เดี๋ยวแพลนให้ดูบรรยากาศอีกรอบนึงนะคะ อันนี้สระว่ายน้ำที่คอนโดน้องกวีเอง อันนี้จะเป็นสระผู้ใหญ่ มีที่นั่งตรงนั้นนะคะ อันนี้บรรยากาศโดยรอบ อันนี้สระเด็ก กวีน้อยกับป๊าป๊านั่งเล่นน้ำอยู่สองคน <laughs> สนุกไหมลูก ลูกสนุกหรือเปล่าลูก
ไอ้ง่วงนอนหรือเปล่าเฮ้ยทำไมไม่สนุกเลย
เย็นแล้วนะสิลูก เย็นแล้วใช่ไหมครับ กวีลูก
ทำไมแม่ลูก
น้อง น้องครับ อุ๊ยอุ๊ยทำไมปุกโกะตุงออกมาอย่างนั้นล่ะลูก ฮะ ทำไมปุกโกะน้องตุงออกมาอย่างนั้นน่ะ <laughs> ทำไมตุงออกมาอย่างนั้นนะครับ
นี่พุ่งออกมาอย่างเงี้ย พุ่งออกมาอย่างเงี้ย
น้องเพิ่งเปลี่ยนไม่ใช่เหรอลูก โอ้โห หน้าตาไม่จอยเลยลูก
กินนมไม่อิ่มเหรอครับ
<laughs> นะ นิ่งมาก
ฮะกินนมไม่อิ่มเหรอลูก
<laughs> โอ้ยเอ็นดู
ไม่เหมือนตอนอยู่ในห้องที่อยากจะออกมาดิ้นดิ้นเลย
พอออกมาจริงๆแล้วทำไมน้องนิ่งอ่ะ ที่อยู่ในห้องแค่ดูตรงระเบียงก็ดิ้นตะแนวตะแนวตะแนวแล้วอ่ะ แต่ถ้าน้องไม่งอแงแสดงว่าน้องชอบ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับลูก
ใช่ไหมนะคุยกับแม่แม่ไหมแม่แม่
กวีครับ อะเด้เด้เด้ ไหนแม่ขอดูหน้าน้องเต็มๆหน่อยสิ โอ้หน้าน้องผ่านกล้องนี่ ใช้ได้เลยนะเนี่ยแก้มอ่ะ <laughs> หน้าน้องใช้ได้เลยนะ <laughs> สรุปแล้วเนี่ยแม่ว่านะ แม่ว่าป๊าป๊าน่าสนุกกว่าน้องกวีเนี่ย <laughs> กวีลูก น้องหน้านิ่งได้ใจแม่มากเลยลูก <laughs> น้อง น้องหน้านิ่งมาก
ชอบหรือไม่ชอบเลย หนูชอบหรือไม่ชอบเนี่ย
น้องหน้านิ่งมาก
จริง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  เฮ้ย
ว้าย ว้าย เอ๋ย เออน้องตาโตจังเลย อ่ะน้องตาโตนี่คือน้องชอบใช่ไหม เพิ่มเพิ่ม
ยุงเหรอ
ใช่ยุงด้วยอันตรายมาก ไม่ขอว่างนะลูก
ยุงเยอะโอ้ยยุงลายด้วย
ว่าอันตรายเลยเนี่ย เอ้า
ยุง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  แล้วก็ยุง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 
ป๊าป๊าจับดิไฟ เข้าไปแล้วนี่ครับ
ยุงเยอะ ง่วงนอนแล้วเหรอลูก สนุกไหมเนี่ย ป๊าป๊าว่าป๊าป๊าสนุกอยู่คนเดียว
เอาเรือสีฟ้า ก็มีแม่
ขาโดนน้ำไหมลูก ดีนะ สวัสดีครับพี่กวีสวัสดีครับผม สวัสดียังลูกสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณยังลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย อะไรอะลูกฮะ นี่เดินไหม เดินระวังลื่นนะ ชิบ
เอาลูกจุ่มอย่างนี้นึงก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวเป็นไข้
เอ้ยตึ๊ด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 
เดี๋ยวกลัวน้องป่วย
ตืดตืด
อยู่นานไม่ได้
ตืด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  เย็นไหมลูก เย็นไหมเย็นขาไหม
อ่ะ สู้หล่นมายังไงเนี่ย
ชิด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 สวัสดีครับ สวัสดีครับกวีสวัสดีครับผม ทำแบบนี้ โอเคปะเข้า
คันมากเลย
อุ้มไปก่อนแป๊บหนึ่งก็ปิดกล้องแล้วนะ ปิดกล้องเลยลูก
อันเนี้ย
เออปิดเลย
อู้ร้อนเลย
ถ่ายรูปให้หน่อยดิเด็กฝั่งนั้น
ไหนเป็นยังไง
ปิดเลย ขอบคุณนะครับตกลงเลยขอบคุณนะครับที่มาดู